มาหาของกินที่หลังอาชีวะ บรรยากาศ ยามเย็น ของกินฝั่งโน้น มีเครปมีราดหน้าบัวลอย โรตีลูกชิ้น นี่แหละโรตีลูกชิ้นทอด ซาลาเปาบ๊ะจ่าง บ๊ะจ่าง
45เอาไหม
ลูกมันใหญ่มากเลยนะ
เอาสักลูกดีกว่า
อ่ะ
เอาบ๊ะจ่างลูกหนึ่งครับ
ซาลาเปาน่ากินมาก
เอาไหม เอาดิ ซาลาเปาอะไรดี
มีหมูสับฮ่องเต้ค่ะหมูสับธรรมดาไส้ถั่วดำไส้มันม่วงไส้ครีม
เต
ฮ่องเต้ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
75ค่ะ
ได้ไหม ครับนะครับ ครับดูก่อนครับ
ได้บ๊ะจ่างมา กับซาลาเปา อันนี้อะไร ข้าวมันไก่ หมูสะเต๊ะ
เดือดฟู
อ๋อที่เราเคยกิน นี่อะไร
คิดถึงอาทิตย์ไหม
เนาะ
พี่เหนียวไหม
ไปแล้ว น้ำเต้าหู้ สลัด นี่ร้านนี้ปลาที่เรากินอ่ะอ๋อนี่ไงปลาดุกฟู
ร้านนี้แหละ
ปลาดุกฟูร้านเมื่อกี้ที่กิน
ใช่ไอ้สลัดผักที่เราเคยกินอร่อยอร่อย
ทำไมแต่เมื่อกี้ไม่มีน้ำกิน
จะซื้อมากินแต่ว่าจะท้องเงินไม่ไหว
เอาแก
อยากซื้อให้แต่ลุงแม่ไม่ซื้อเลย
หอยทอด
กินปะ ผมไม่ชอบนี่นะ
มัน อ๋อนี่ก๋วยจั๊บกินแล้ว อาหารตามสั่ง
อืม
คนเยอะอยู่นะ
ลองน่ากินนะ ไปเป่ากินไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เอาเป่า10 บาทครับ เมื่อกี้หนูมีทอนเหรียญน้องบ้างปะ
ทอน50 บาทเป็นเหรียญมาเหรียญ10 บาทเหรียญหนึ่ง
ไม่มี เหรียญมันอยู่ข้างล่างหมด อ๋อแลกเหรียญหมดแล้ว แลกตรงพี่พูดเลย
ซื้อซาลาเปากี่บาท
10 บาท
เปล่าไหมจ๊ะ
10 บาทครับ
อะไรครับ
เปาครับ มันจะเยอะไป
ว้าวกินแทบตาย
เรียบร้อยจ้ะ ทางทอนครับ
ครับ
บอกว่าเปล่า20เอาปลา10 บาท
เนี่ยกุ้งแช่น้ำปลา ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาไหม
ซูชิ หมดแล้ว
อันนี้ครับ อันนี้ ครับสามชิ้นเลยครับ อย่างละชิ้นครับ ครับ แล้วก็ อะไรอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ให้ห่อสลัดนิดหนึ่งครับ ครับแล้วนี่ครับ ได้ครับ